เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
โอเค เรามาต่อกันที่ข้อ ห้าสิบสาม เนาะ ข้อนี้เรายังใช้กราฟเดิมอยู่ เขาถามว่า the chart demonstrating the figures was อะไรสักอย่างหนึ่ง คำว่า demonstrating เนี่ย ก็คือแสดง ก็คือชาร์ตที่แสดงอยู่ข้างบนเนี่ย มันทำไม อ่ะ ข้อแรก เขาบอกว่ามันเป็น a record since สองพันสิบเจ็ด ก็คือเป็นสถิติ since เนี่ย คือคำว่าตั้งแต่ถูกไหม สถิติตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด อันที่สองคำว่า biannual เนี่ย คือ สอง ครั้งต่อปี ก็คือ biannual report report ก็คือรายงาน ที่จะมี สอง ครั้งต่อปี อ่า ข้อที่ สาม arranged in an alphabetical order alphabetical เนี่ย คือเรียงตามตัวอักษร ก็คือมันเป็นแบบจัดเรียง ตามตัวอักษร ก็คือแบบ A B C D อะไรเงี้ย อ่ะ ข้อที่ สี่ เขาบอกว่ามันเป็นรายงานจาก World Tourism Organization ก็คืออันเนี้ย organization เนี้ยมันเป็นคนจัดทำรายงานนี้ แล้วก็ข้อที่ ห้า เป็นข้อมูลแสดงถึงตัวเลขของคนที่เข้ามาเที่ยวใน Southeast Asia ก็คือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อ่ะ ข้อไหนที่ถูกต้องเนาะ คราวนี้เรามาไล่ดูทีละข้อเลย อันนี้เนี่ย เราสังเกตเนาะว่ามันเป็น source ของมัน คือ World Tourism Organization เป็นคนจัด แล้วก็ทำขึ้นในปี สองพันสิบเจ็ด ส่วนการเรียงข้อมูลเนี่ย มันเรียงจากประเทศที่มีคนมาเที่ยวมากที่สุดถูกไหมก็คือ China ไปยันประเทศที่มีคนมาเที่ยวน้อยที่สุดก็คือปูทาน อ่ะ เราได้ข้อมูลประมาณนี้เนาะ แล้วก็เรามาดูที่ choice กัน เขาบอกว่ามันเป็นการเก็บข้อมูลตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด อันนี้เนี่ย คือชาร์ตเนี้ยมันสำหรับปี สองพันสิบเจ็ด ปีเดียวถูกไหม เราจะบอกว่าตั้งแต่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ผิดเนาะ ข้อที่ สอง เป็นการรายงาน สอง ครั้งต่อปี ก็ไม่ใช่เนาะ อันนี้มันหมายถึง สองพันสิบเจ็ด ทั้งปีเลย ก็ไม่ใช่ ข้อที่ สาม เป็นการเรียงตามตัวอักษร ก็อย่างที่เราเห็นเมื่อกี้เนาะว่ามันเรียงตั้งแต่ประเทศที่มีคนมา visit มากที่สุดไปยังน้อยที่สุด ไม่ใช่เรียงตามตัวอักษรเนาะ ก็ตัดทิ้งเหมือนกัน ข้อที่ สี่ มันเป็น report จาก World Tourism Organization อ่ะ เมื่อกี้เราเจอเนาะว่า โอเค มันเป็น source เนี่ยมาจาก World Tourism Organization แล้วเขาก็ยังมีพูดอีกทีนึงตรงนี้ว่า according to the World Tourism Organization report เพราะฉะนั้นข้อเนี้ยถูกต้องเนาะ อ่ะ แต่เรามาดูข้อที่ ห้า กันก่อน เขาบอกว่ามันเป็น number ของ travelers to Southeast Asia มาเอามาที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ว่าในที่นี้เนี่ย มันคือเอเชียเฉยๆเนาะ อย่างประเทศจีน ประเทศอินเดียเนี่ยก็ไม่ใช่ Southeast Asia ถูกไหม เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ผิดเหมือนกัน ข้อที่ถูกที่สุดก็คือข้อที่ สี่ เนาะ เป็น report จาก World Tourism Organization อ่ะ เรามาสรุปข้อนี้กัน ข้อนี้เนี่ยอย่างแรกก็เราอ่านโจทย์ก่อนเนาะว่าโอเคเขาต้องการจะให้เราโฟกัสเรื่องไหน ตรงนี้เขาบอกว่าชาร์ตเนี่ยมันแสดงถึงข้อมูลอะไรบ้างถูกไหม เราก็ต้องมาดูกันที่ choice มาเช็คเช็ค choice ทีละข้อว่าข้อไหนผิดข้อไหนถูกเนาะ ข้อแรกเขาบอกว่ามันเป็น record ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด เมื่อกี้เราก็ดูเนาะว่าข้อมูลมันเป็นของปี สองพันสิบเจ็ด ปีเดียวไม่ใช่ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ถึงปัจจุบันเนาะ เพราะฉะนั้นก็ผิด ข้อที่ สอง เป็น biannual เป็นรายงาน สอง ครั้งต่อปี คืออันเนี้ยมันก็เป็นปี สองพันสิบเจ็ด ทั้งปีเลยเนาะ ไม่ได้แบบแยกเป็นครึ่งปีแรกหรือว่าครึ่งปีหลัง เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่เนาะ ข้อที่ สาม เป็นเรียงตัวอักษร เมื่อกี้เราก็เห็นแล้วเนาะว่า โอเค มันเป็นเรียงตาม most visited country ไม่ใช่เรียงตาม alphabetical ก็ผิดเหมือนกัน ส่วนข้อที่ ห้า เนี่ยก็ผิดตรงที่คำว่าเป็น Southeast Asia เนาะ อันนี้เป็นของเอเชียทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นอันเนี้ยที่ถูกต้องก็คือเป็น report จาก World Tourism Organization ก็เห็นจากตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เนาะ โอเค เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็ตอบกันข้อ สี่ reported by the World Tourism Organization.
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
หนังสือดีแต่ยังอ่านไม่เข้าใจ มีคลิปความรู้อธิบายไว้ให้ด้วยนะ โห ดีจัง